ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft Java 1.16.5 ใน mod Pack Ice and Fire ครับ ถามว่านี่อยู่ที่ไหน รังมังกรไฟครับ คือผมฆ่ามันไปแล้ว แต่เซิร์ฟมัน เอ้ย เขาต้องเรียกว่า map ดิ map มันอยู่ดีมันรีผมเด้งออก ผมก็เลยต้องฆ่ามังกรใหม่ ตอนนี้มันอยู่นู่น ผมได้คราฟดาบน้ำแข็งมา ซึ่งผมกำลังจะไปฆ่ามัน มันนอนอยู่ ไป มังกรไฟ เลย อุ้ย เฮ้ย ป้า ตาย เอ้า มันตายพอดี โอ้ ตายพร้อมกัน มันคือการแลกหมัดใช่ไหมเนี่ย นอนไปก่อนแล้วกัน โอ้ บ้าเอ้ย เกิดมา เปิดคลิปมาก็ตายเลย แต่มันตายพร้อมผม คือตอนแรกมันตายไปแล้วแหละ แต่ผมยังไม่ได้เก็บอะไรไง ผมจะเปิดคลิป แต่มันดันไปนั่น อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ผมไม่มีท็อตเลย ผมจะดูว่ามันเป็นตัวเมียตัวผู้ เข้าไปที่โฮม Fly Dragon บ้าเอ้ย ตาย แต่เป็นการแลกแมตช์ที่ดี ผมไม่ค่อยมีสตริก ผมได้ทำการหาของมาก็พวกแบบ เพื่อที่จะเลี้ยงมังกร ผมจะดูว่ามันคือมังกรไฟหรือมังกรน้ำแข็ง 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคมา ให้หมดเลย ไป ที่เดิม เลยดีกว่า เอาไป ก่อนน่าจะตัวเมียปะ เขายาวอย่างนี้ น่าใช่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ระเบิดดีระเบิดดีระเบิดดีอุ้ย เกาะอะไรเกาะเหล็กกาก ขอขวดมันสัก2 ขวด 1 2แล้วก็ที่เหลือมือเปล่านี่นม อ๋อถ่ายปกคลิป ลืม เฮ้ยได้ไข่ อ้าว เฮ้ยได้ไข่2 ใบเหรอ ได้ก้อนบัตรสเตซี โอ้ ในกล่องมีอะไรบ้างไหม เอากระดูกมาแล้วกัน ตัวอะไรยิง นี่ เออระเบิดไป โหตายยากโคตรๆเลย มันยังระเบิดได้เนาะ ขอพักโทษก่อน พักแม่งเลย ปีเตอร์อะไรบ้างเนี่ย ปิด มันดูได้ไงวะ มันจะแม่นไรเรื่องนะ เวล30ผม เออ โอ้ไม่ตายเหรอวะ มายิงกูวะ เนี่ยยิงดิ ไม่ตาย monster อย่างเยอะเลย เหล็กผมคงเอาไปทำเป็นชุดเกราะเฮ้ยมังกรอะ ของอะไรทิ้งดี พวกนี้กันพวกหินแกรนิต ผมไม่ต้องการ มีเศษทองใช้ได้ เยี่ยม การพวกนี้ เอาไปทำเป็นชุดเกราะมังกร ผมต้องการกระดูกพวกเอาไปทำมังกร ตัวไหนอีกวะ ไปละ เดี๋ยวค่อยมา ขอว่าไปก่อน ผมเดินมาอย่างไกลเลย โอ้ ได้ของมาแล้ว เก็บใส่ในกล่อง เดี๋ยวหัวมังกรนั้นออก มังกรไฟใส่เข้าไปแทน ได้ไข่มา2ใบ ผมว่าแล้วต้องเป็นตัวเมีย สีเขียวซะด้วย ชอบเลยมังกรเขียว ได้เลือดมา2อัน เอาหัวมันมา นี่ไงอย่างใหญ่ หัวมั่ง ไปตามหามังกรต่อ ว่า EP นี้ยังไม่ได้ เฮ้ย หรือว่าเรารอมังกรเลยไหม เรามีถังนี่หว่า กินนม มังกรข้างใน ต้องครับ คลุย คลุยครับยังไง ฟักในบ้านเลย กดค้าง นึกไม่ได้เลย ที่ขุด ดาบเซตซอส เอาไป เอาไป เอาไปบ้าน ยังไงดี ให้ใช้ขวาน ให้ใช้นี่ขุดแม่งเลย ผมดูดฟอย ดูดม้า ดูดไฟ ดูดไก่ ดูดไหม ดูดไฟ ดูดโฟย อย่าทำให้ผมโมโห ผมจะดูดมันโจ ปิดเมาส์นะ ขอของมาก่อน แน่อยู่วัดปิด เอาหัวใส่เข้าไป จะดูวิธีคราฟก่อน เอาไข่วางไว้ด้วย เอาไว้ ฟักไหม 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 น้องฟักไหมวะ ต้องรออ่ะ คือเห็นเขาทำแบบเนี้ย จะเป็นน้ำแข็งอ่ะ รอ รอ นี่ ทำได้แล้ว โอเค ครับของก่อน ของพวก mod Ice and Fire Ice and Fire อยู่ไหน คลุยหาคลุย โอ้ครับยังไง สติ๊ก อ๋อ นี่ไง ที่ไม้อย่างเดียวเหรอ สติ๊ก สติ๊กโลกันมีไหม บอกไม่มี นี่ไง 36 อัน ไม่ใช่ยังไม่ Wither Bone เหรอ ผมก็อุตส่าห์ไปหามา ขับมาเลย ก็ได้ เยี่ยม Dragon Horn ฮอมโฮนวะ ไม่รู้ อ่านไม่ออก โอเค น้องกำลังฟัง ไม่ใช่ยู เอาหัวมังกรตัวไหนมาก็ได้ มั้ง ผมน่าจะต้องเลิก คือ EP หน้า มาดูกัน บ๊ายบาย